สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเลี้ยงแมวน้อยจ้ะ แมวน้อยกำพร้าจ้ะเพื่อนๆจ้า แมวน้อยกำพร้าค่ะ ซึ่งที่ได้เอิ้นว่าแมวน้อยกำพร้าก็คือ แม่ของเขาเนี่ยจ้ะ แม่ของแมวน้อยเนี่ยจ้ะ หาย เขา ที่จริงล่ะเขาฮักลูก เขาฮักลูกเขาหลายหลายเด้อค่ะ ซึ่งยายน้องก็เคยถ่ายทำเขา เขาฮักลูก เขานอนจั่งซี้ เขาก็กอดลูกกอดหยัง เขาฮัก ความฮักลูกล่ะค่ะ เขาก็ไปหากินค่ะ มื้อหนึ่งก็เห็นเขาเอาหนู คาบหนูมาให้ลูกเขานี่แหละจ้ะ ลูกเขาก็ฮู้จักกินเด้ แม่เอามาให้จ้ะเพื่อนๆจ้า ลูกเขาก็ยังฮู้จักกินจ้ะ ยายน้องเห็นเขาคาบมา คาบหนูมาให้ลูกจ้ะเพื่อนๆจ้า มื้อนั้นยายน้องเห็นเขาคาบมา ลูกเขาก็กิน กิน แม่เขาเอามาให้ก็กินนำกัน แม่ก็ฉีกให้ลูก ลูกก็กินจ้ะ ยายน้องก็เบิ่งอยู่จ้ะ เบิ่งอยู่ แต่ก็บ่กล้าถ่ายทำช่วงนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าก็พอเห็นเขากินหนูน่ะค่ะ ก็เลยบ่อยากถ่ายค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็โดนหลาย เขาก็ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เขาก็ไปหามาให้ลูกเขากินเรื่อยๆ โดยเขาก็ไปไกลไปเรื่อยค่ะ ไปไกลไปเรื่อย ไปเรื่อยๆนะคะ บัดนี้พอเขา มื้อนั้นเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมามื้อเช้า เอ๊ะ ยายน้องลุกขึ้นมาช่วงตี 3 ลุกขึ้นมา มาเข้าห้องน้ำ ยายน้องก็เห็นเขานอนกอดลูกอยู่ แสดงว่าเขาสิไปหลังจากนั้นค่ะ พอตื่นเช้าขึ้นมาบ่เห็นแม่เขา ก็เห็นแต่ลูกนั่งขอมอแคแม่อยู่ เอ้า บัดนี้เขาเห็นเฮา เขาแล่นมาหาเฮา เอ้า ก็สงสัย แต่เก่าคือบ่แล่นมาวะ บัดใดละแม่นแม่เขาเสีย แม่เขาเสียบ่เห็น หา นำหาก็นำหาแม่เขาบ่เห็น เอ๊ะ จะไปติดบ่วงหรือจะไปทางใดค่ะ ยายน้องกับตาก็นำหานะคะ นำหาแม่ของเขาน่ะจ้ะ บัดนี้บ่ทันนั่นก็เลยได้สองมื้อสามมื้อมา ได้ยินแต่เพิ่นเว้า ไทบ้านเพิ่นว่าเห็นไอ้แมวโตสีขาวๆว่าซั่น ด่างนิดหน่อยซั่น โตขาวๆด่างนิดหน่อย ไอ้นอนตายอยู่กลางทางพู้นล่ะ อยู่ทางพู้น ทางนาเพิ่นไกลๆพู้นน่ะ เอ้า ตาย บ่แม่นแมวเฮาล่ะเด้อว่าซั่นดอก หมากัดแหมค่ะ หมากัดลาว โอ้ยเนาะ ก็เนาะ ลาวก็สิห่วงลูกลาวเนาะ เนาะ ซั่นจ้า ตั้งแต่เฮาเห็นเขาเล่นอยู่ซี้ เฮาก็ยังฮักเนาะค่ะ เฮาก็ฮัก ฮักแมวน้อย ก็เห็นเขาเล่นเขาหัว โอ้ยเนาะ ซั่นดอก ก็ที่เขาขาดแม่เขาไป ก็ยายน้องก็ต้องเอาซื้อนมแล้วก็เอามาป้อน <laughs> ลิโตนค่ะ ลิโตนเขา ก็เอานมเอานี่มาป้อนเขาค่ะ ป้อน เขาก็ฮู้จักกินเด้อค่ะ เฮาเอามาป้อน แต่ว่าเขาดูดไอ้จุกนมบ่เป็น บ่คือรุ่นก่อน รุ่นก่อนนี่ดูดเป็นค่ะ ซึ่งยายน้องก็แบบว่าเลี้ยงรุ่นใดก็ได้เลี้ยงตั้งแต่รุ่นเลี้ยงตั้งแต่แมวกำพร้ารุ่นก่อนยังได้ลูก4ตัวแต่ว่ารุ่นนี้มีอยู่2ตัว รุ่นไปนั่นอีกก็ได้5ตัวพู้นเดะแมวน้อยยายน้องหลายหลายเยอะอยู่แต่บัด เขาใหญ่มาแล้วเขาก็หายไปนำเรื่อยน่ะจ้ะเพราะมันเฮาอยู่นำป่าเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเขาเล่นดู <laughs> ตาลีโตนนี่ <laughs> เป็นตาฮักเบิ่งเขาเล่นก็ได้จ้ะมื้อนี้ก็บ่หยังดอกที่ยายน้องได้นี่ก็คือยายน้องตั้งกล้องทิ้งไว้จั่งใดล่ะตั้งกล้องทิ้งไว้ว่าจะเบิ่งความน่าฮักของเขาเนี่ยจ้ะว่าเขาจะเล่นจั่งใดเขาสิพากันเฮ็ดจั่งใดอยู่น้อแล้วก็อยากเบิ่งแล้วค่ะ ยายน้องก็อยากเบิ่งอยากเห็นค่ะก็เลยอยากว่าถ่ายทำไว้กันนะจ้ะ เพราะว่ามื้อหนึ่งเห็นเขาพากันเข้านอนในขันนี่แหมสองโตแหม เอาซั้นน่ะคิดได้จั่งใดพากันเข้าไปนอนในหั้นซั้นดอกเอ้มันก็ความน่ารักของเขาเนาะค่ะเนาะแมวน้อย ก็ยายน้องก็เห็นแล้วก็ อดจากหัวบ่ได้เห็นเขาเล่น <laughs> ห่าลางเที่ยเรานั่งจั่งซี้ก็เอาล่ะบัดนี้มาแขวนแขวนแขวนนำเสื้อนำผ้าเรานั่งอยู่เก้าอี้อยู่หยังมาแขวนอ้อนต้อนแอ้นแต้น <laughs> หยอกกัน <laughs> แล่นเข้าเอาเองเด้ขันนั่นน่ะ สิว่าเราให้เข้าบ่แม่นเดะนั่นน่ะ <laughs> คิดได้จั่งใดพากันเข้าไปนอนในขันแล้วเดะ ยายน้องก็เบิ่งเลยค่ะเอ้า โอ้โอ้เบิ่งดู <laughs> ก็เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งค่ะยายน้องก็เลยเอ๊ะตั้งกล้องไว้ท่าเบิ่งเขากันนะเบิ่งเขาเล่นกันนะซั้นดอกจ้าก็เลยว่าเออพาเพื่อนๆเรามาเบิ่งกันนะมัน เบิ่งมาเลี้ยงช่วยกันเด้อเพื่อนๆจ๋า เลี้ยงแมวกำพร้าพู้น <laughs> อันเห็นสายไฟวางจั่งซั้นนั่น ยายน้องบ่ได้เสียบเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายน้องบ่ได้เสียบไฟ <laughs> ยามเสียบนี่ยายน้องก็จะเอาขึ้นสูงๆเพราะว่าย้านเขากัดแต่กัดบ่เข้าดอกเพราะว่าสายไฟตัวนี้สายไฟยายน้องสายใหญ่ แล้วเขาก็แข็งค่ะแข็ง กัดบ่ได้ดอกแต่ว่ายายน้องก็บ่ได้ประมาทนะคะ ถ้าเสียบไฟยายน้องก็จะเอาขึ้นข้างบนเอาแขวนข้างบนค่ะแต่อันนี้บ่ได้เสียบก็เลยวางกอง <laughs> กองไว้บัดเห็นเขาเล่นก็เลยเอ้าบ่ทันเก็บเอาไว้จั่งซี้ล่ะก็ปล่อยเขาเล่นซั้นดอก <laughs> ก็เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเอ้า <laughs> เบิ่งเขาเล่นเบิ่งเขาเนี่ยแต่เพราะว่าเขาก็พอดีเขาก็มีสองตัวนะคะพอได้เล่นได้เป็นเพื่อนกัน เห็นเขาเล่นจั่งซี้ก็สงสาร ลิโตน ลิโตนชาติ โอ้ยเนาะ ซั้นดอก กินข้าวกินน้ำกินเป็น ก็สิกินเป็นช่วงก่อนที่แม่เขาสิเสียน่ะ ค่ะ ยายน้องก็ไปฝึกให้กินข้าวนำแม่พอดีจ้ะ แม่เพิ่นก็รู้จักเอิ้นลูกเอิ้นนี่เพิ่นมากินอยู่จ้ะ เพิ่นเลยกินข้าวเป็นช่วงก่อนที่แม่เพิ่นสิเสียไปน่ะ ก่อนที่แม่เพิ่นสิจากเพิ่นไปน่ะจ้ะ <laughs> ก็เล่นนำ แต่ว่ายายน้องสิบ่ให้เขาเข้าไปข้างใน <laughs> บ่ให้เข้าในบ้าน เข้าบ่ได้ เข้าไปแล้วไปลี้ม่วนขวัดอยู่ทั่วทีปทั่วแดน โอ้ย ขนเขา ขนเขาช่วงนี้ก็คือ เอา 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 <laughs> เอา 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 เบิ่งดู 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 เอา <laughs> ยายน้องยามบ่มีเวียกมีงาน ยายน้องก็สินั่งเบิ่งเขาจั่งซี้ล่ะ เบิ่งเขาเล่น <laughs> เบิ่งเขาเล่นแล้วก็อดหัวเราะบ่ได้ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> มันก็ผ่อนคลาย ผ่อนคลายไอ้เฮาไปเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาเบิ่งเขาเล่น ก็ขอโทษนะคะ ผู้เพิ่นบ่ฮักแมวก็มีนะคะ ผู้เพิ่นบ่ฮักแมว เพิ่นอาจจะฮักหมาไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ ก็มีผู้ฮักหมา ผู้ฮักแมว แต่ของยายน้องก็มีทั้งหมาทั้งแมว <laughs> เพราะว่าแมวยายน้องนี่เลี้ยงมา มันเป็นหยังมันบ่ย้านหมาน่ะจ้ะ นั่นล่ะสาเหตุที่แม่เพิ่นได้ไปถืกหมาถืกหยังกัด <laughs> ก็เพราะเพิ่น <laughs> บ่ย้าน เพิ่นบ่ย้านหมา เพิ่นเลย เอา เอา เต้นเข้าขันอีกแล้ว เอ้ยเนาะ <laughs> เต้นเข้าขัน เอา เอ้ย เนาะ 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 ก็เบิ่งไปก็เพลิดเพลินไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งเขาเล่นเขาหยังเนาะจ้า เพื่อนๆ ก็ซึ่งก็ยายน้องก็คิดไปคิดมาก็ โอ้ย พาเพื่อนๆ มาเบิ่งก็ได้เว้ย <laughs> เต้นหยอกกันเล่นอยู่ซั้นน่ะ เอา <laughs> เพื่อนๆ อาจสิว่า เอ้า เป็นหยังยายน้องจั่งเอามาให้เบิ่งแมวน้อยเล่นน้อ เพิ่นสิว่า ก็คือยายน้องก็คิดว่าเพื่อนๆ ของเฮาทุกผู้ทุกคนนี่ค่ะ ก็สิฮักแมว ฮักแมว ฮักหมากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เฮาฮัก ผู้ลางคนก็เพิ่นเอิ้นหยังว่าเป็นทาสแมวว่านั่น <laughs> ทาสแมว ทาสหมา <laughs> จนว่าตั้งชื่อตั้งฉายาว่าทาสหมา ทาสแมวไปเนาะ มันก็บ่มีหยังเนาะ เฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็อดฮักบ่ได้เนาะค่ะ ก็จั่งซี้แหล้ว ผู้ใดสิไปอดฮักเขาได้ เขาเล่น <laughs> มันก็เฮ็ดให้เราผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายความเครียดเมื่อยๆมาจั่งซี้มานั่งไปเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมามานั่งเบิ่งเขาเล่นกันจั่งซี้ก็อ้าวก็เพลิดเพลินไปเดะเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งเขาเล่นเด้อ <laughs> ว่าอันที่จริงน่ะยายน้องก็บ่คิดว่าสิเอาขันมาให้เพิ่นเล่นดอก อันมื้อนั้นตื่นขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นมาเปิดประตูออกมาเอ้าพากันนอนขนหลองอยู่ในขันเพราะว่าขันใบนี้นี่อันยายน้องเอาตักน้ำขึ้นมาก็ตั้งใจว่าจะเอาน้ำมาเอามาไว้เขากินนั่นล่ะเอามาใส่ถ้วยวางไว้ถ้วยไว้บัดลืมเอาขันลงไปขันก็เลยวางไว้อยู่นี่เห็นเขาเข้านอนในขันก็เลยบ่เอาไปก็เลยบ่เอาไปเมี้ยนก็เลยเอาทิ้งไว้ให้เขาเลยขันใบนี้จ้ะเพราะมันก็มีอยู่มีหลายใบอยู่ขันที่ใช้น่ะค่ะเห็นเขาเที่ยวเข้าเที่ยวนอนเอ้าซั้นดอกแมวน้อยหมู่นี้แหมจะไปเข้าขัน <laughs> มันก็นึงก็โอ๊ยเนาะคิดเบิ่งก็เราก็เอามาเปรียบเทียบใส่เด็กเล็กเด็กน้อยเนาะบ่รู้อิหยังเลยบ่คิดว่าเจ้าของบ่มีแม่คิดว่าสิมาเอาเราเป็นแม่อย่างเดียวนี่แหมดู <laughs> ฮะเอ้า <laughs> เอ้าแต่ยายน้องเอาปลา ยายน้องกินข้าวมื้อนั้นกินข้าวกับหมกปลาค่ะหมกปลาก็เลยเอาปลาไอ้หัวปลาที่ยายน้องบ่กินน่ะ <laughs> ยายน้องเลยเอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยแล้ววางให้มันเบิ่งมันสิกินบ่เบิ่งดูวางลงก็กินก็กินบ่ค่อยเป็นดอกค่ะกินบ่ค่อยเป็นมันก็จกๆไปซั้นนั่นล่ะจกๆดมๆไปซั้นล่ะหมกปลาจ้ะ <laughs> หมกปลาน้อยๆหมกปลาไอ้ปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อยปลาซิวปลาขาวน้อยน่ะจ้ะปลาเดิดนะหมกปลาหลายๆอย่างปนกันนั่นล่ะมื้อนั้นพ่อใหญ่เลาไปใส่ไซเลามาหมก <laughs> นั่งกินก็บ่กินหัวเนาะก็บี้เอาหัวมันวางไว้ เอ๊ะเอาลองๆให้มันกันนะมันกินซั่นดอกฮะเอ้าก็สิกินเป็นอยู่ตั่วเนาะสัญชาตญาณของเขาแหมแมวกับปลาแหมมันก็ถือกันเดะล่ะ <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาก็ก็เป็นตาเบิ่งจ้ะเป็นตาเบิ่งเขา เขาก็มาเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะซึ่งยายน้องที่แรกก็บ่คิดว่าเดะบ่คิดว่าดอกตั้งกล้องบ่วางกล้องไว้วางกล้องไว้ตั้งไว้ อันว่าสิเบิ่งเขาเล่นไปซื่อๆนี่ล่ะ ธรรมดาล่ะ บัดอันตั้งไว้แล้ว มันเลยมาเปิดเบิ่ง เอ๊ะ มันก็เป็นตาเบิ่งอยู่นะ ซั้นดอก ก็ยายน้องก็เลยเอามาตัดมาต่อเบิ่ง ก็คือทรงเป็นตาเบิ่งอยู่ซั้นดอก โอ้ย พาเพื่อนๆเบิ่งกันนะ เพื่อนๆก็ทุกคนก็ฮักสัตว์ ฮักแมว ฮักหมากันสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ อันเพื่อนๆเฮาก็ได้จ้ะ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็ฮักแมว ผู้ลางคนเพิ่นก็ฮักหมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เพื่อนๆจ้า นี่ล่ะชีวิตของเขานะคะ ชีวิตของแมวน้อย ซึ่งยายน้องก็เลี้ยงรุ่นใดก็เป็นตั้งแต่แมวกำพร้า กำพร้ามาหลายรุ่นแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า ที่ยายน้องเลี้ยง ก็เพราะว่าแม่เขา นั่นล่ะ แม่เขาก็ความฮักลูกล่ะเนาะจ้ะเนาะ ฮักลูก อยากให้ลูกเจ้าของได้กิน ก็บอกอยู่ โอ้ย ซั้นดอก แม่น่ะมีแนวให้กินอยู่ลูก บ่หาแต่ไปแล่นหามาให้เขาดอก เขาก็ไปคือเก่า ไปหามาให้มาสู่ลูก ไปแล้วเจ้าของก็เสีย รุ่นก่อนน่ะก็คือกัน แม่ก็เสียไปคือกัน รุ่นก่อนแฮ่งห้าตัว รุ่นที่ยายน้องเลี้ยงมามันหลายรุ่นแล้วค่ะ หลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นแรก รุ่นแรกที่เลี้ยงนั่น ลูกสี่ตัว บัดนี้ก็ได้จนว่าได้ลงทุนซื้อขวดนมล่ะ ซื้อขวดนม แต่ทุกรุ่นกินไอ้นม กินดูดจุกนมเป็นทุกรุ่น ไอ้นี่มีสองตัวนี่ล่ะบ่ดูด บ่ดูด แต่ว่าเฮาเอาใส่ไอ้จาน ใส่ถ้วย ใส่หยังให้จั่งซี้ ก็ผัดเลียกิน ผัดฮู้จักเลียกินเป็นอยู่จ้ะ มีสองตัวนี่ล่ะ ผัดเลียกินก็เลยบ่ให้กิน บ่ให้กินจุกนมจ้ะ บ่เอาใส่ขวดให้กิน พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เบิ่งเล่นเด้อ <laughs> แขนอ่อนตอดเดี้ยนเตี้ยน โอ้ย จ้ะ เบิ่งไปเบิ่งมาเฮาก็เพลินเนาะค่ะเนาะ เพลิน เพลิดเพลินนะ เบิ่งเด็ก ก็คือเบิ่งเด็กน้อย เบิ่งเด็กน้อยเขาเล่นล่ะเนาะจ้ะเพิ่นจ้า เด็กน้อยเขาเล่น เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็สิบ่คิดอิหยังเดะล่ะเนาะ ค่ะเนาะ <laughs> ความน่าฮักของเขาเว้ย เฮ็ดให้เราลืมเมื่อย ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอ้า โอ้ย นั่นน่ะ <laughs> นี่ล่ะเปิ้นจ้า ค่ะ ยายน้องก็มีแนวสิเว้าสู่ฟังแล้วค่ะเนาะ ก็เป็นนิทานปรัมปรามาคือกันล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า ที่เพิ่นว่าแมวนี่มันคือหยัง แมวก็คือกันกับ เป็นสัญชาตญาณของแมวก็คือกันกับเสือล่ะค่ะ เสือ เพียงแต่เสือนี่เขาสิโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแมวนี่เขาสิโตน้อยค่ะ เสือกับแมวนี่ แต่กี้แต่เก่านี่เสือเขาสิขึ้นต้นไม้บ่เป็นเด้ค่ะ เสือเขาสิขึ้นต้นไม้บ่เป็น เขาก็เลยมาขอให้แมวนี่ เป็นอาจารย์เนาะค่ะ เป็นอาจารย์สอนให้เขาขึ้นต้นไม้ค่ะ จ้า สอนให้เขาขึ้นต้นไม้จ้ะ แมวก็เลยสอนเสือ การขึ้นต้นไม้ขึ้นแบบใด เฮ็ดจั่งใด ขึ้นไปจั่งใด การล่าเหยื่อล่าแบบใด เสือจะเฮ็ดได้คือกันกับแมวล่าล่ะค่ะ การล่าของเสือกับแมว ความเร็วของเขาหั่นเถาะ ขึ้นต้นไม้ขึ้นหยังได้เรียบร้อย เก่งค่ะ เสือก็เก่งคือกันขึ้นต้นไม้จ้ะ บาดนี้ แต่ว่าแมวเขาฉลาดเด้อค่ะ เขาสอนวิชาของเสือ เขาสอนให้ทุกอย่าง เสือก็ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างนำแมวเลย แมวเฮ็ดจั่งใดได้เบิด ได้นำแมวเบิดซุอย่าง แต่ว่าเสือลืมคิดไปว่า ไอ้แมวเขาฉลาด เขาฉลาดจนเขาสิกักวิชาไว้อยู่นิดเดียวนะคะ ที่เขาบ่สอนเสือ เพราะว่าเขารู้ว่าจักมื้อใดมื้อหนึ่ง เสืออาจสิคิดอยากสิล้างครู เพิ่นว่าศิษย์ล้างครูคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ มันก็เลยแม่นความของแมว เพราะมื้อหนึ่งเสือคิดว่าเจ้าของเก่ง อิ เสือคิดว่าเจ้าของเก่ง แมวแล่นขึ้นต้นไม้เขาก็ขึ้นได้คือกัน เขาก็เก่งได้คือกัน แมวกระโดดคุบแบบใดเขาก็กระโดดไปได้คือกัน เฮ็ดได้ต่างๆ คือกันกับแมว เสือก็เลยคิดไปคิดมา บ้า แมวจะต้องเป็นอาหารของเสือ เพราะว่าแมวมันโตน้อย มันจะบ่สามารถคุบคอเสือได้นะ บาดนี้เสือก็คิดไปคิดมา เสือก็เอาซะแล้วบาดเนี่ย ก็เริ่มตะปบเล่นตะปบหัว สิเอาอีหลีซะแล้วบาดนี้ จ้า ก็สิเอาแมวอีหลีติ แมวก็ฮู้ว่าเสือสิเอาเจ้าของแล้วบาดเนี่ย แมวก็แล่นหนี เสือก็แล่นตาม เต้นตะครุบเต้นตะปบหั่นเถาะ แมวก็แล่นขึ้นต้นไม้ เสือก็แล่นขึ้นนำบาดเนี่ย เสือแล่นขึ้นนำ เสือก็นำสิตะปบแมวให้ได้ จะเอาแมวให้ได้ บาดนี้แมวจวนโตมาก็แมวก็เลยกระโดดลงจากไอ้ต้นไม้น่ะ ก็กระโดดจับลงมา บาดนี้ เสือลืมคิดพ้อว่าแมวบ่ได้สอนวิธีลงต้นไม้ แมวบ่ได้สอนไว้จ้ะ ตายหั่นน่ะ เสือนำแมวบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สิกระโดดนำแมว จะต้องกระโดดให้ได้ แมวบ่ได้สอนไว้ จั่งใดก็ต้องกระโดด บ่กระโดด เสือลงบ่ได้ เสือสิลงต้นไม้บ่ได้ ว่าแล้วก็กระโดดลงมาติบาดนี้เสือ กระโดดลงมา มันก็สูงเด้อบาดน่ะ กระโดดลงมาเสือก็เลยคอหัก นั่นล่ะก็เลยสอนให้รู้ว่าศิษย์ที่ ที่ล้างครู มันก็จุดจบมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ นะ มันก็เป็นคำสอน เป็นอุทาหรณ์ให้รู้ว่า เป็นศิษย์อย่าคิดล้างครู ที่เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะคือสุภาษิตที่เพิ่นสอนเฮาไว้ เป็นศิษย์อย่าคิดล้างครู คำว่าครู เพิ่นจะต้องเก่งกว่าเฮาบ่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าเพิ่นสิถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาค่ะ เฮาก็บ่สามารถที่สิเอาชนะครูเพิ่นได้ค่ะ ครูก็คือครู ครูก็คือครู ครูคือผู้สอน ครูคือผู้ให้ค่ะ เพิ่นให้เฮาทุกอย่าง สอนเฮาทุกอย่าง แต่ศิษย์กะลื่นครูไปบ่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าศิษย์น่ะจะเก่งขนาดใดก็บ่สามารถที่สิเอาชนะครูได้ค่ะ เพราะว่านี่ล่ะค่ะ ก็คือคำเปรียบเทียบคำสอนระหว่างแมวกับเสือนี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นสอนเฮามานะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เพื่อนๆ ทุกคนก็คงสิเคยได้ยินเนาะค่ะเนาะ คำนี้ก็บ่แม่นว่าสิเคยได้ยินมาตั้งแต่ยายน้องเนาะ เพื่อนๆ เฮาก็สิเคยได้ยินมาคือกัน ที่เพิ่นสอนมา เป็นศิษย์อย่าคิดล้างครู เพิ่นว่าเนาะ ครูคือผู้สอน ครูคือผู้ให้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า อันละ เฮาก็คือเป็นหยังจั่งค่อยมีวันครู มีคำบูชาครูนะคะ ก็คือครูเพิ่นสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นสอนเฮาทุกอย่าง เฮาก็ต้องให้ความเคารพครูค่ะ บ่แม่นว่าเจ้าของเก่งแล้วสิเอาชนะครู ก็บ่แม่นนะคะ เพื่อนๆ จ๋า นี่ล่ะ ยายน้องก็ขอฝากคำอุทาหรณ์ตรงนั้นไว้นะคะ คือจั่งยายน้องนี่ล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณครูเพิ่นสิเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย แต่ยายน้องก็ให้ความนับถือ คือเพิ่นก็คือครู ครูก็คือครูนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็ขอฝากเพื่อนๆ ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> เบิ่งแมวน้อยเฮาต่อไปนะคะ จ้ะ เขาก็เล่นหัวของเขาจั่งซี้ล่ะ เขาบ่ คือจั่งเขาสิมีความสุขหลายๆ นี่ โดยเขาลืมคิดว่า ไอ้คนที่นี่ก็คือแม่เขาบ่ได้อยู่กับเขาแล้วนะคะ <laughs> เขาก็สิลืมคิดตรงนั้นอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ความสนุกของเขาเนาะค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเล่น โอ้ย บ่หยังนี่ อันไปเกาะนั่น อยากเข้าในห้อง อยากเข้า <laughs> เอาซิงกันแล้วเนี่ย <laughs> หยอกกันอยู่ซั่นนี่แหละค่ะ บ่เฮ็ดอิหยัง กลิ้งไปกลิ้งมา เล่นกันจั่งซี้แหละ <laughs> ยายน้องก็เป็นผู้หัวขวัญ <laughs> บ่แม่นเขากัดกันแน่นั่นน่ะ บ่แม่นเด้อจ้า เขาหยอกกัน เฮ้อล่ะ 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 น่ะ เอา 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 โอ้ยเนาะ นี่ก็จักว่าแมวน้อย หยอกกัน เอา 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 เนี่ยกระโดดมา เอา ปีนท้องปีนไส้กันไว้จั่งนี้ล่ะ เนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ความเป็นตาฮักของเขา เฮ็ดให้เฮาหลงใหลไปได้นะคะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เด้อ เด้อ เล่นกันอยู่ซั่นนี่ล่ะ เอ้ย เด้อ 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 เอา เอาที่เผลอ เอาที่เผลอ เอ้ย พาเพื่อนๆ มาเบิ่งเขาเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายน้องบ่เฮ็ดหยังแล้ว พาเล่นอยู่ซั่นนี่ล่ะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เอา ปีนบัดนี้ ปีนสายไฟแล้วบัดนี้ เอา ปีนแล้วบัดนี้ เอา ปีนขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูสายไฟเขาเฮ็ดจั่งใดอยู่ ไปเบิ่งดู <laughs> ไปเบิ่งดู เบิ่งสายไฟดู <laughs> ไปเบิ่งดู <laughs> นี่สายไฟค่ะ สายไฟ ยายน้องบ่ได้เสียบค่ะ เขาเลยปล่อยให้เขาเล่นค่ะ ยายน้องก็บ่ได้เสียบไฟค่ะ ก็เอาไว้จั่งซี้ ถ้าบ่ได้เสียบก็คือเอาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ถ้าเสียบยายน้องก็จะเอาขึ้นข้างบนนะคะ ขึ้นข้างบน <laughs> เบิ่งเขาเล่นเขาเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดให้เฮามีความสุขไปเป็นมื้อๆ เป็นวันๆ มาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ จ้า สวัสดีจ้า